ก็อีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่ว่าไม่ต้องหา วัตถุดิบ เยอะ ก็เป็น คะน้า ไข่คนราดน้ำมันหอยนะคะ ก็มีคะน้าแต่วันนี้เราจะหั่นไว้เป็นคำๆนะคะ จะได้ทานง่ายๆ ก็หั่นเป็นชิ้นๆไปเลย หั่นก่อน แล้วก็จะมีกระเทียม มีกระเทียม สับไว้แล้ว แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ไก่ มีไข่ไก่ แล้วก็เครื่องน้ำมันราดน้ำมันหอยก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเครื่อง แล้วก็ซอสภูเขา น้ำตาล พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น แล้วก็ พริกไทย เราก็จะเอาคะน้าไปลวกให้พอสุกนิดนึงนะคะ ลวกในน้ำร้อน ให้พอสุกสักนิดนึงแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำไว้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาทำไข่คนก่อนค่ะ เราจะไม่เอาคะน้าไปผัดกับ ไม่เอาคะน้าไปผัดกับไข่นะคะ เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ ให้ร้อน อย่ามาทำไข่คนนะคะ เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อน ร้อนเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมัน สักหน่อยหนึ่ง พอประมาณแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนให้จัดนะคะ พอน้ำมันร้อนจัดเราก็จะเอา ไข่ลงใส่นะคะ อันนี้เราปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆพลิกไข่นะคะ ไข่เขาก็จะเป็นไข่คนนะคะ ไข่เขาจะไม่ ไม่แข็ง ไข่เขาจะนิ่มๆ ถ้าเราไปเปิดไฟไว้เดี๋ยวมันจะความร้อนก็ทำให้ไข่สุกนะคะ อันนี้เราใช้ความร้อนก่อนแล้วก็ค่อยปิดไฟ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่มาวางก่อนนะคะ มาวางรอไว้เราจะไม่เอาไปผัดกับคะน้า เอาวางเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันที่เหลือจากผัดไข่นะคะ เราก็จะเอาคะน้าไปฉ่าน้ำมันสักนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม เอาน้ำมันไปผัดฉ่ากับน้ำมัน เอาคะน้าไปฉ่ากับน้ำมันนะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียม เราจะไม่ใส่กระเทียมก่อนนะคะ เราจะไม่ให้กระเทียมมันไหม้ เดี๋ยวแค่จะใช้ความหอมไม่เฉยนะคะ แล้วก็เราก็มาคลุกให้เข้ากัน ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาคะน้ามาวางบนไข่นะคะ ไข่คน คะน้าที่เราผัดน้ำมันเล็กน้อยกับกระเทียมไว้ มาวางบนไข่คนไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำราดซอสมาราดคะน้าอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำราดซอสก็อย่างที่บอกนะคะ น้ำมันหอยซอสภูเขา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็ผงชูรส แล้วก็พริกไทย พริกไทยผงนะคะ แล้วก็ผัดแค่พอให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ เชื่องน้ำซอสเราให้มันสุกสักนิดนึง ให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปราดกับคะน้าเลยนะคะ ก็เป็นอีกเมนูง่ายๆนะคะ เครื่องไม่เยอะ แล้วก็ต้นทุนไม่เยอะนะคะ ก็ไข่คะน้าสักกำหนึ่ง ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ คะน้าไข่คนราดน้ำมันหอยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอฝากไว้หนึ่งคลิป สวัสดีค่ะ